สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญตื่นขึ้นมาไม่ทำอะไรเลยนะคะ อาบน้ำอย่างเดียว แล้วยายเพ็ญก็จะ ทอด อาหารให้แก ตอนนี้แกอยู่ในห้องน้ำค่ะ ยายเพ็ญก็เลยรีบที่รีบนะ เพราะว่าไม่อยากให้แกเห็นว่ายายเพ็ญน่ะ ซื้ออาหารที่ยี่ห้อไม่แพง <laughs> รีบทอดแกจะได้ไม่เห็นแพ็คค่ะเพื่อนๆ อุ้ย มันเป็นจะทอดเอง เบเกนให้แกค่ะ เพราะว่าแกไม่ชอบยี่ห้อนี้ <laughs> แกไม่ชอบยี่ห้อนี้ค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็เลยรีบๆแล้วก็แอบ ซองไม่ให้แกเห็นซอง ถ้าแกเห็นซองแกก็จะกินไม่อร่อย <laughs> ถ้าเห็นซองแกก็บอกว่าอร่อย <laughs> ตลกไหมคะเพื่อนๆตลกดีค่ะ กัน <laughs> รีบรีบเพราะว่าแกกำลังเข้าห้องน้ำแกเข้าแป๊บเดียวค่ะ เข้าไม่นานเหมือนยายเพ็ญยายเพ็ญเข้านาน <laughs> โอเคตอนนี้ก็ได้แล้วค่ะ ทีนี้ก็ห่อ มันอยู่ที่ห่ออร่อยไม่อร่อย บางทีนี่ไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ใช่อยู่ที่ยี่ห้อ มันอยู่ที่ความคิดเขาค่ะ แกกินไข่สุกค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญก็เลยต้องกลับค่ะ พร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆแกลงมือเลยค่ะ ทานด้วยกันเลยค่ะ
Takk.
ชิกู ทานอาหารกันค่ะเพื่อนๆอาหารเช้า หน้าตาสดทาครีมอย่างเดียวค่ะ
Hvorfor skreller dere agurken, da? Pleier du å skrelle agurken i Thailand?
Nei, fordi agurken er ødelagt utenfor.
Mm.
Jeg skreller vekk, det er for gammel. Jeg er bløt og litt sånn, jeg bare får bort.
Mm.
Så bruker jeg inn de. แกถามแกบอกเปลือกแตงด้วยเหรอบอก ไม่ เพราะว่าเปลือกแตงมันเสีย มันหลายวันแล้วเนาะ กินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง กินเสร็จแล้วเดี๋ยวยายเพ็ญจะไปหาหมอค่ะ แกยังไม่เคยชินกับการออกกล้องยายเพ็ญขอพูดน้อยๆนะคะ เวลาทานอาหาร ได้รับอนุญาต ถ่ายแกตอนแกทานอาหาร <laughs> เดี๋ยวปิดกล้องเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแกเขินค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ <laughs> เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวยายเพ็ญจะรีบไปหาหมอค่ะ
วันนี้แกทำงานอยู่ที่บ้าน พอกินอาหารเสร็จแกก็ไปนั่งทำงานเลยค่ะ
จะพาเดินสะพานนะคะ สะพานที่ ยายเพ็ญถ่ายให้ดู คลิปก่อนนู้น ที่ว่ายกสะพานก็สะพานนี้แหละค่ะยายเพ็ญกำลังเดินอยู่ค่ะ เป็นสะพานฉุกเฉินจะใช้แค่3 ปี แล้วสะพานเก่าที่ยายเพ็ญยืนถ่ายอยู่วันนั้นถ่ายสะพานนี้นะคะ ยืนอยู่สะพานเก่าถ่ายสะพานใหม่อันนี้เป็นสะพานใหม่สำหรับเฉพาะเดินเท่านั้นค่ะ3 ปี เพื่อที่จะได้พังสะพานเก่านั้นลง แล้วก็ จะได้สร้างใหม่ให้ดูค่ะเพื่อนๆอยู่ด้านหลังอะค่ะ เป็นสะพานเก่า ที่ยายเพ็ญยืนถ่ายอยู่ตอนโน้น เขากำลังก่อสร้างอยู่ค่ะเพื่อนๆมองไม่เห็นชัดค่ะเพราะว่า อันนี้เขาปิดสะพานค่ะ เขาปิดสะพานไม่ให้เห็นชัด แล้วสะพานอันนี้มันแคบมากเลยค่ะเพื่อนๆ คน ทั้งคนทั้งจักรยาน ทั้งรถเข็นทั้งสารพัดค่ะ คนก็ เห็นยายเพ็ญเดินพูดอยู่กับกล้องอะไรเขาก็มองเนาะ <laughs> วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ โอ้พูดแค่นี้ยายเพ็ญก็หอบค่ะเพื่อนๆหอบหลังจาก ติดโควิดรอบแรกแล้วมันจะหอบมากเลยค่ะ นี่คืออาการค่ะ <laughs> นี่คืออาการ <laughs> โอ้ย เพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูค่ะเดี๋ยวให้ดู สะพานที่ยายเพ็ญเดินตั้งแต่ตอนโน้นนะคะที่เล่าให้ฟัง เขาพังลงเยอะ เห็นไหมคะด้านล่างเป็นโป๊ะ ที่รับสะพานเดี๋ยวก็พังลง ฝั่งโน้น ความพังลงเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ แต่อย่างน้อยยายเพ็ญก็ได้ถ่ายไว้เลยเนาะ วันชาติปีสุดท้าย <laughs> ก็สะพานนั้นนะคะที่เขาเอาลงเป็น memory ค่ะ ไม่มีสะพานแล้วค่ะเพื่อนๆโล่งเลยค่ะ มันแปลกเนาะสะพานที่เราเคยเดินแล้วก็เดี๋ยวนี้มันแตกออกจากกันแล้วค่ะ <laughs> ทางไปหาหมอค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ มืดจังเลย พอเข้ามาแล้ว ไฟมันถึงจะเปิดค่ะ เดินเข้ามาแล้ว ถึงว่าไฟมันทำไมมืดๆที่ไหนได้เขาย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะยายเป็นต้องรีบเลยค่ะ ยังดีนะคะที่มาก่อนเวลานิดนึงก็เดินจากนี่ก็ไม่ไกลจากเพื่อนๆรีบ <laughs> ถ้ามากระชั้นชิดพอดีพอดีนี่เสร็จเลยค่ะ ไม่ทันเวลา เข้าใจผิดค่ะเพื่อนๆคิดว่าหมอย้ายจากที่นู่นแล้วมาที่ตึกด้านหลังยายเพนนี้พอเข้าไปแล้วมันไม่ใช่ค่ะ พอเข้าไปอ่านในอินฟูอีกทีหนึ่งเขาย้ายไปนู่นค่ะข้ามถนนไปฝั่งนู้นอีกยายเพนรีบตาเหลือกเลยค่ะตอนนี้โอ้โห คิดว่าอยู่ตรงนี้ เพราะว่ายายเพนก็ไม่ได้มาหาหมอ หลายเดือน เขาย้ายไปที่นู่นก็ไม่รู้เรื่อง ยายเพนต้องรีบค่ะเพื่อนๆก็เดินอีกพักหนึ่งค่ะ มาถึงที่นี่แล้วค่ะเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าอยู่ชั้นไหน โอ้ย วิ่ง วิ่ง วิ่งขึ้นวิ่งลง วิ่งขึ้นวิ่งลงค่ะเพื่อนๆ อยู่ชั้นไหนของเขาก็ไม่รู้ เขาบอกว่าอยู่ตึกนี้ ยายเป็นมา อย่างกระชั้นชิดมากเลย มาเวลาดีแต่ตอนนี้มันกระชั้นชิดแล้วค่ะ เพราะว่ามันต้องมาเดินหา แล้วก็กระดาน อินฟูเขาก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ เขาเพิ่งจะย้ายใหม่ ย้ายมาใหม่ก็เลยไม่รู้ กล้องไม่ได้ดูค่ะเพื่อนๆขอโทษที กล้องไม่ดู อยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องถามร้านขายยาดูค่ะเพื่อนๆ ต้อง เข้าไปถามร้าน ขายยาค่ะเมื่อกี้นี่ <laughs> ร้านขายยาร้านฟาร์มาซี เขาบอกว่าให้ไปที่เก่าที่ยายเป็นไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ไปแล้วก็ ให้แวะตรงนั้นตรงนี้โอ้ยยุ่งยากจังเลย ย้ายที่ใหม่ครั้งแรกมันก็จะยุ่งยากค่ะต่อไปมันก็รู้แล้วค่ะเพื่อนๆรีบรีบเหงื่อออกวิ่งมาก ขึ้นบันไดเลื่อนด้วยกันค่ะ ไอ้มาราธอน วันนี้เป็นมาราธอนนิดหน่อยค่ะตั้งแต่เช้าขึ้นมา เอ้ย หลบหลายอย่าง อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเข้าไปดูค่ะ ก็ทางนี้เลยค่ะที่ ยายเพ็ญขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ยเขาบอกว่า ให้ตรงไปตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็ให้เลี้ยวตรงนี้แล้วก็ตรงไปเลยเขาว่าอย่างนั้น แล้วก็จะเห็นป้าย โอ้ยเหงื่อออก ไปทางไหนอีกแล้วเนี่ย ไหนดูกระดานค่ะเพื่อนๆ โอ้โหอยู่ตามซอกตามซอยเข้ามาในซอยอีกค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเขียนไว้ตรงนี้ โอ้ยกว่าจะถึง ไม่น่าถึงหาไม่เจอ อินฟูยังไม่ขึ้นค่ะเพื่อนๆเจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะต้องไปมอบตัว ไปรายงานตัวว่ามาแล้วค่ะเพื่อนๆอยู่ไหน คน ไปบอกเขาว่ายายเพ็ญมาแล้วดูเหงื่อสิคะเพื่อนๆรีบ โอ้ย เหนื่อย เอาผมขึ้นมันร้อน ยายเพ็ญเดินหาที่นั่งค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เห็นที่นั่งแล้ว <laughs> ยายเพ็ญกะว่าจะถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนที่ยายเพ็ญจะไปนั่งพอดียายเพ็ญเห็นนะคุณตาคุณยายกำลังเดินมาฝั่งนี้ยายเพ็ญก็เลยต้องรีบเดินมาฝั่งนี้เลยค่ะ <laughs> คุณตาคุณยายกำลังเดินอยู่ด้านหลังนะคะเขาคงจะมานั่งที่เดียวกับ ยายเพ็ญนะคะที่ตรงนี้ ยายเพ็ญก็เลย รีบมานั่งก่อนเลยค่ะ เพราะว่ามันมีสองม้านั่ง นั่งชมวิวเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมค่ะเพื่อนๆ <laughs> ที่เห็นน่ะต้นผักขมทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ ผักขมงามมากเลยค่ะเป็นป่าเลยค่ะ ป่าใหญ่มากเลยแต่ตรงนี้เข้าไม่ได้ค่ะ ผักขมนี่มันมักจะมากับดินใหม่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ต้นใหญ่มากเลยผักขมฝรั่งค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวลอดเข้าไปดู ต้นใหญ่ต้นใหญ่มากมามาก ใหญ่กว่าที่ยายเพ็ญไปเก็บมาเพราะว่าที่ยายเพ็ญเก็บมาต้นมันเล็กค่ะเพราะว่ามันขาดน้ำ อันนี้อยู่ฝั่งแม่น้ำมันเลยงามค่ะเพื่อนๆโหยอดใหญ่มากเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะเพื่อนๆรอบฝั่งแม่น้ำ ที่ยายเพ็ญจะนั่ง ตรงนี้เขาจะก่อสร้างค่ะ แล้วก็มันมีต้นนั้นด้วยค่ะต้นคูณ ต้นคูณ ต้นคูณหรือว่าต้นอาหารข้าวโอ๊ตของที่นี่ค่ะ อันนี้ฝั่งตรงข้ามกับที่ยายเพ็ญอยู่ค่ะเพื่อนๆ พอเห็นคุณตาคุณยายเดินมายายเพ็ญก็รีบเดินมาก่อนเลยค่ะ กลัวว่าเขาจะมาเอาม้านั่ง ก็ยายเพ็ญก็จะ นั่งตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆเอากระเป๋าไปวางจองเอาไว้แล้วค่ะ